โอ้ยกูสามารถสังเกตการณ์จากนี่แหละนะมันมีคนลงกลางๆมันมีคนลงบ่ายไกลๆกันนะแต่บ้านไกลๆเขาเคลียร์นะไม่มีละ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ตึก
ก็ลงเปเลย
ตึกนั่นมึงไงไปตึกสองตัวแล้ว
ข้ามโทรศัพท์อยู่แม่งเอ้ย
มันจะขึ้นจอมาเลยกูแหลกมาก แต่ก็ไม่แหลกเท่ากับ โดนละ
มันยิงคนกลางอากาศเลย
พยายามแหละแล้วมันจะยิงมึงอีกบูหันเซ็นไปกูเอาละ
จะลงบ้านเดียวกับกูทำเหี้ยอะไร
มี
สาม
เฮ้ยกู
คนลงทางกู
สี่โตมึงบ้าปะเนี่ยไอ้ชาย ตึกมีสามตึก
บัตรอื่นมันยึดแล้วมันยึดแล้วบัตรอื่น
เฮ้ย กูแหลก
มันยึดแล้วเว้ย โลนะ
โอ้โหชิบหายกูยิงทิ้งเลยยิงพวกตัวเองนะ แม่ง
ทำงานไม่ดี
มาแดกของกูชัดๆของแต่ละบานให้มูมีนี่
จนนะดับโบรก
ไม่มึงคนเดียวไม่เกี่ยวกู
บร
มึงฉีกกันทำไม ก็เรารวยแล้วเราไม่ได้รวยเราจน เราทำคลิปปลาหีอย่างนี้เพื่อคนดูแล้วจะได้เงินมันมา
What the fuck bro
เดินดูไหนเช็คแหม่ ในบ้านเนี่ย เคลียร์ ตัวเปิดวัดเฮ้ยเฮียแล้ว เย้
โอ้โห ไอ้มันเลยยิงสะดุ้งเลย มึงจะข้านตัดหนาดิกูยิงมันเนี่ยแล้วกูยิงแม่งเลยเฮียยิงพวกเดียวกัน
แม่งจะมันต้องเป็นกูอีกทีแล้ว
เป็นไงบ้าง
เนี่ยสภาพ ยังดูว่าเสียของกันนะ
ยิงทำอะไรทีมมาดูดของเนี่ย
อะไรบาเร็วอยากเล่นดิ
ไม่ได้มาช่วยมาดูดของเนี่ย
เล่นบาเร็วเล่นเองก็ได้บาเร็ว
เฮ้ย
สะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร
กูไม่ได้สะดุ้งไม่ใช่มึง
จะร้องหาไม่เหอะไอ้จะร้องก็กูสะดุ้งเลย
เสียงหลง วิสกา
พอมึงเจอกูมึงก็มาลองอะไรอะไรเงี้ยแม่งอ๋อ
แม่งร้องที่กูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ย หน้าเจ้ากูสวัสดิ์เมื่อกี้ ดีนะกูดึงสติมาได้ไอ้เหี้ย
เออ คนไม่หาเลย
ถ้ากูดึงสติมาไม่ได้กูคงนอนเหมือนมึงอะคานเหมือนมึง
แม่งเอ้ยอย่างหา ไม่ได้กันจะมาเลยกูได้ปืนครบแล้วกูใช้บาเรลดีกว่าตอนนี้เล่นให้ดูเป็นเด็ก
เด็กมันดู
ไอ้พวกมึงซิงโครไนซ์สมองกันยังไงวะ
ดู
กูได้ปืนใหม่ละกูไม่เล่นแล้วบาเรลเป็นอะไรวะ
กูมูมาบ้านนี่แหละ
เป็นเฮ้ยใครวะ
ยิงอะไรไอ้เหี้ย
มีคนย่างพื้นดินอ๋อเพื่อนอ๋อกูรู้แล้ว
ก็เองแหละ
มึงว่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
ขยะ
ไปเอง
กันเธอมาเลยเอ็มไม่ใช่ Happiness is mine
ฉันมีชื่อว่า คีระ โยชิคาเงะ
กูไม่ได้ถามไอ้เหี้ย
เบ้
<laughs> ขึ้นเลยขึ้นเลย
สงสัย
เบียวไอ้สัส
อันนี้สไนใครอะสไนมึงฮะ
ได้
เฮ้ย
ไม่รู้แหล่งที่มา
<laughs> อยากรู้ไหม
ไม่ตามได้
มันมีแค่เราละกูอะ ก็มันใส่ยับเลยเนี่ยพวกมึงลองวัดสไนกันมันดิ มันโป่งเป๊ะโป่งเป๊ะอยู่นะ
ไหนที่อะไรกูมีแต่ AK
มีอาร์คว่าเนี่ยอาร์คเนี่ยเล่นอาร์คเนี่ย
AK กับ M4
ของแต่งครบเลยโอ้ยเอเคคอก็ได้หรือเปล่า
อุ้ย
แล้วก็สกา
เพื่อนมันยิงแล้วอุ้ยเพื่อนคนนี้มันพึ่งพาได้จริงๆเรามึงตายก่อนเถอะไอ้เหี้ย
แข็งแกร่ง
เงียบ
<laughs> เรามึงตายก่อนเถอะไอ้เหี้ย
ๆเป้ง
SR SR SR
เป้ง
อยู่ที่
ถ้าเป็นชีวิตจริงแม่งตายไปเลยเฮียโดนมาตั้งแต่ชั้นสาม
ตายก็ขาหักอะ
โคตรแข็งเลย
<laughs> เหลือแต่ขา
แต่คอดิ
เฮ้ยคุณเสียป่ะ
ที่ไหนวะ
เอาไปเลยเอ้ยคนจะนี่นี่นี่
เฮ้ยเหี้ย ไหน
นี่ไง
โอ้ย
อ้าว
นี่ไง
จุกหัวจุกหัวจุกหัวเดี๋ยว
มันบอกว่าเช่า
เฮ้ยเป็นล้อมัน
มันบอกว่าเช่าอะไรเหี้ย สัก80ไป เฮ้ยเพลงมันโผล่มาเยอะ
พอแล้วมา
มีฟอร์เชอร์เบอร์หมิงซื่อ ไม่มี
คืออะไร
ขาดมันหรือเปล่า <laughs> ก็มีดีเพย์ดิฟด้วย
มีคนไปชุบมันนะ
มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ขาของแรดิโอ้แหล่เอ้ย
โอ้ทำไรโรโทยดิ
มันอยู่กล่องตีนมึงไงโอ้มึงก็มาชูมันเรา
ลบเกมทีมไป
หวึง
มันอยู่กล่องตีนมึงไงไม่ชูเรา โอ้ยกู
อุ้ยเหี้ย
อยู่ข้างหลังไม่ยอมมา
ไปละ
ไม่มีประโยชน์แล้วทำไร ได้เจอดีเฟกต์เลย ไม่จะใส่วะ
มันจะติดแถว60 อ่ะ
ไหนวะ
กูจะขึ้นมานี่แล้วกัน เฮ้ยนั่นนี่มานี่มานี่
ไหน
คอนเทนเนอร์มันออกคว้ามาแล้ว
นี่ไหน
เฮ้ยนี่ไง
มันออกคว้ามาแล้ว
เดี๋ยวแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ
มานี่มานี่
จะตาย
ดาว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 โอ
สวย้
ยเรียบร้อยหัวลั่นไปด
ลาสินะ
ี
เฮ้ย
ใครยิงวะมีคนยิงมีคนยิงใช่ไหม
มีปืนโหลดอยู่ข้าง
มีคนยิงไปดูอะใครวะ
สายมือ
เป็นบ้าแล้ว
เฮ้ยนั่นนะซ้ายมือ
อุ้ยเชี่ยราคาคอเพชรช่วยด้วย
และเชิญดิมีคนทำอะไรดิ
เห็นละ
ตัวนู้นตัวนู้น เห็นดิป่ะเห็นดิป่ะ
ได้แล้ว
ไม่อีกเม็ดเดียว
ระเบิด ระเบิดช่วยด้วย
เพิ่งอะไรจะเพิ่งเอ้ยเต็มเลยเฮีย เต็มเลยแม่เต็มเลย
เพชรใครประตูได้ปะใครประตูได้ปะ
เบย์ใครตัวนี้เบย์ยกมือเบย์ใครดิกูยิงให้
โอ้นี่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 เขาข้ามไปโกดังไอ้นี่แหละลงรถเนี่ย เขายงรถ
กูลองลงไปแล้วกันเกวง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 
เบ้
ไปไหนอยู่นี่ ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วเพื่อนชุบแล้วกูชุบแล้วไปยิงไปยิงกูชุบแล้วไปยิงกูชุบแล้วกูชุบเอง
ลงมาแล้ว
เฮ้ยใครยิงกูอ้าวแม่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ปืนอะไรอะ
ใส่สไนด์กับปืนเอเค คาราซานิโค
เจียระเบิด
เยอะจังวะ
เฮ้ยระเบิดเพชร
ยิงคนเดียวนะ โอ้ยเชี่ย เชี่ยมันอยู่บนเก้าบนมักสม
เหี้ยหัวค่อย เฮ้ยซีโฟ
วันนี้วันนี้วันนี้
ซีโฟป่ะล่ะ
อีโฟชิบหายเฮีย
ถอยออกจากบนนี้
ต้น
ถอยถอยถอย
เตะอัดอย่างแรงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียต้น
สมแล้วที่บับมา
เฮ้ยคนไหนมา
นี่ไง
อยู่บนนี้บนนี้
อุ้ยเชี่ย
ดาวดาวดาววันนี้ดาววันนี้ดาววันนี้วันนี้ดาววันนี้ดาววันนี้ดาว
บี้ไอ้มีไฟ ไอ้ประตูไอ้ประตูเอามาไอ้ประตู
โดนโดนโดน
นายน่ะมันโรยโทยทำแหละสองครั้งละ
คุยเลย
โดนโดนวันนี้โดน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 
ชิบหายหาทางออกไม่เจอ
เข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
ออกมา อ๋อ
เห็นละ
อุ้ยเฮ้ย
นายกแม่งจะตายแล้วเพราะอยู่วงเพื่อนตายเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
มันอยู่บอลบอลไหนบอลไหนบอลไหนบอลบอลบอลข้างกระสีขวาใช่ไหม
เฮ้ย เฮียเฮียเฮีย
ทำนี้ไม่เสียเหอะ เฮ้ยตั้งค่าตั้งค่าวันนี้
ไม่ได้แล้ว
โอ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เจ็บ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 
โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง
นิดนึง
คมเลยคมเลย
ผมอยู่
เก็บมาอุ้ย
ร้อยดวง
สมกเนี่ยสมกเนี่ย
ไม่มี
สมกเนี่ย
ไปหนึ่ง
เลยเลยเฮียเลย โอเคโอเค โอเคโอเค
อะไรครับมันจะชุบอะไรมันชุบอะไรมันชุบ
กูอยู่หลังรถ ชุบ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 
อะไรชุบมันชุบชุบชุบกูดูให้
ชุบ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  ชุบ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 เออ
มันยืดเยื้อเนี่ย
ผมมีเบนเดดว่ามีแต่ยาใหญ่ทันวะทันอยู่หรอก
หันออกกำลังวงหนึ่งวงสองนี่
วิ่งเลย มองไม่เห็นที่ไหนแล้ว
ประมาณมักแดงตัวนึงอ่ะ
กำลังแสดงกำลังอ่ะ
เชี่ยมีรถปะวะ
เฮ้ยได้มามาแดงมานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมาเถอะมาเถอะมาเถอะมาเถ มาถึงมาถึงมาถึง
มันโดนแล้วไอ้เหี้ย
มันเล็งก็อยู่
ถอยออกมาถอยออกมาบ่ได้หรอก
เชี่ยนี่
มันพวกมันอะ กองมาทางหลังละ
อย่านากูอย่านากู ไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งอยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยแม่งเอ้ย
มีสมองปะทำไร ควานเข่าไป
ไม่มี
ควานเข่าควานเข่า ตอนนี้ก็ยิงหัวกูดีเหี้ย อ้ยกูเล่นกูรอเล่นกูรอเล่น ยิงเรียนมาแหละสองตัวเลย
โอ้โหแม่งโดนหมดเลย
ยิงไม่ได้ มันมีตัวเลงอยู่
มันจะบานมาร์กมัวทำอะไรอะ กระบาลสองสัตว์ตัวหนึ่งอะไปมึงเล็งได้เลย
ไม่ใช่ฉันเนี่ยหมาสองสันอะ
บามาร์กแดงมันมาร์กแดงตัวหนึ่งไอ้ยิงยิงยิงไหนเนี่ย จะใช้คาดิ โอ้โห ตัวหลังสองสัตว์นั่ง มาท้องสัตว์ซ้ายมืออุ้ย เนี่ยทำไมท้องสัตว์อะลองนะ ยิงเลยโป้งวืด เดี๋ยวไปนึงโดนโป้ง
เดี๋ยวมันลงแล้ว
เหี้ย
อุ้ย กูจะชิบดิกูชิบนะ
น็อกหนึ่ง
พยากันไหมเบพยากันไหมเบพยากันไหมพยากันไหม ยิงเลย
โอ้ยเหี้ยโดนหัวแม่ง
เออมันโคตรแม่นกับรอ
ลีโอไนดัส
ไอพีไฟ
มันตายเลยเบ
มันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
มันอยู่ทางบาทสองสามซ้ายมือมักแดงแล้วก็อยู่ลุมสองตัว
ทุกที่
อันนี้ตัวหนึ่ง
เฉย
เดือดแรงเกิน
ไอ้เหี้ยมันต้องเยโรแล้ว
แม่ง
เดี๋ยวมันจะเก็บสีหนึ่งได้นะเห็นไหมบาทมักแดงมักแดงสองตัว เห็นไหมเยอะมากไอ้ยิงไหนนะ
เดี๋ยวแล้วใจเย็นดีสัตว์
อุ้ย มันจะคิดว่าชมเลยมันตายแล้วตายแล้วก็แพ้ นี่มึงจะ เกมได้ปะ แต่มันยืนหนีปะสายมือ โดดไปกินโจ้เลยเหี้ย มันคมมันพอกินมีสมัยอะไรบ้าง มันกินโซ่แดงชั้นสองอ่ะ
มันเอาสองไปแล้ว
มันกำลังดมอยู่ <laughs>
หยุดค่อยไปหยุดค่อยไปแล้ว
เรียบร้อย
หยุดค่อยไปแล้ว
มันดมทำอะไรเยอะแยะมันกำลังดมทำอะไรเยอะ ไม่ดูดิ มันทำมันจะกินยังไงไปดูดิ
อย่างลงมาแล้ว
แบบยังงงๆแบบโป้งมันเดี๋ยวดวงใช่ไหม หรือมันจะเข้าไปตาย มันจะตายอยู่ที่นี่ ไปตายอยู่ในยีเอเกอร์แต่แน่แนวเนี่ยยา เอาเว้ยหุ้ยเชี่ย
โอ้ยเชี่ย
ต้นมาใช่ไหม ออกมานี่เป็นหนึ่งเม็ดหนึ่งเน้นเห็นมุมเลยเออเห็นมุมละ ตอนนี้มันเคยเห็นเหมือนกัน ตอนนี้มันเคยเห็นเหมือนกัน มึงแซงบุกสามนะตรึ๊
โอ้ยเชี่ย
สายมือ
โอ้ยจะแม่งอยู่ยังอยู่กับหมีไอ้สัตว์
มันโคตรจะยุทธาทีเลยยุทธวิธี
แล้วพวกมันก็จะตายหมอกเหมือนกันแข็ง แต่มันไม่ตายบอกเลย
ก็ดีไง
ว่าตายแล้วคล้องยาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตายมัน
เก็บศพก็ยาก็เยอะว่ะ
ก็ฉันก็ได้เปรียบอยู่ทำไมจะแพ้วะ
กูดันพากันล่วงไปทีละตัว